บทที่ 177 พระราชวังอันน่าตกตะลึง ฉือหยวนเคลื่อนไหวแล้ว ฉือหยวนเคลื่อนไหวแล้ว นางจะเป็นทายาทเชื้อพระวงศ์จริงหรือ นี่ นี่ รีบจัดทัพ เหยียบย่ำมันซะ แล้วทำสัญญา หวังว่าวิญญาณตนนี้จะเชื่องกว่านี้ ไม่ใช่วิญญาณร้ายกลับชาติมาเกิดอีก คานเสียงจ้องมองจอฉายแสงที่พร่าเลือนในเหวลึก ก่อนจะค่อยๆหันกลับมามององค์หญิง กลับมา เสียงของเขายังคงแผ่วเบาไร้อารมณ์ แต่อ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาขององค์หญิงเบิกกว้าง น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม เหล่าบริวารปลดโซ่ตรวนออกทันที เธอวิ่งไปที่ประตูหิน คุกเข่าลงอย่างแรง เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ได้แต่จ้องมองไปข้างหน้า พร้อมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ราวกับหญิงตั้งครรภ์10 เดือน เฝ้ามองลูกของตนอย่างตื่นเต้น ดวงตาของเธอเบิกกว้างขึ้น เมื่อแสงสีขาวเคลื่อนเข้ามาใกล้ ค่อยๆ เผยให้เห็นร่างมนุษย์ เธอกลั้นหายใจ พูดอะไรไม่ได้แม้แต่คำเดียว ทันใดนั้น ชายกระโปรงสีขาวก็พริ้วไสว ฝุ่นจับและสึกกลั่น แต่ในสายตาของเธอ มันราวกับธงที่งดงามที่สุดในโลก จอแสงพลิ้วไหว ชายหนุ่มในชุดขาวปรากฏตัวออกมาจากด้านหลัง วิญญาณที่ลูกหลานราชวงศ์เรียกมาในอดีต ล้วนแปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ บางตนสูงตระหง่านสง่าราวกับจะทะลวงผ่านประตูวัง บางตนเล็กและว่องไวราวกับหมัด บางตนเป็นนักฆ่ารูปร่างคล้ายมนุษย์ หญิงสาวเคยจินตนาการนับครั้งไม่ถ้วนว่า หากเธอมีสายเลือดราชวงศ์จริง ๆ เธอจะเรียกวิญญาณแบบไหน แต่ตอนนี้เธอตระหนักได้ว่าจินตนาการในอดีตทั้งหมดนั้นซีดเสียว ชายหนุ่มสวมชุดสีขาว ผมสีดำดุจหมึก ใบหน้าบอบบาง ใบหน้าค่อนข้างอ่อนโยน แต่ในตากลับเย็นยะเยือกอย่างไม่อาจบรรยาย ดาบหักห้อยอยู่ที่เอว และเขาถือกิ่งไม้เหล็กสีดำเหี่ยวเฉาไว้ในมือ ท่าทางของเขาดูเรียบเฉย แม้แต่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ้นเปื้อนเลือด ก็ไม่อาจปกปิดรัศมีจากต่างโลกที่แผ่ออกมาจากตัวเขาได้ บางทีอาจเป็นเพราะความอ่อนแออย่างที่สุดของเธอ เธอจึงรู้สึกว่า ไม่เคยเห็นชายหนุ่มรูปงามและเปล่งประการเส้นนี้มาก่อน ปกติแล้วเธอจะมีไหวพริบและวาทศิลป์ แต่เมื่อเธอปรากฏตัวขึ้น เธอก็พูดไม่ออก ร้องไห้เงียบๆ มือประสานกันไว้ข้างหน้า พูดอะไรไม่ออก เธอครุ่นคิดว่าจะลุกขึ้นจากเสื่อสวดมนต์ดีหรือไม่ เพราะโดยหลักการแล้ว เธอคือเจ้านายของเขา และไม่มีเหตุผลที่เจ้านายจะต้องคุกเข่าลงต่อหน้าผู้รับใช้วิญญาณ แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่า ชายหนุ่มผู้สูงส่งและเหนือโลกเช่นนี้ จะเป็นผู้รับใช้ได้อย่างไร ใช่ เขาคือบิดาแห่งสวรรค์ของเธอ โจมตี นายรัฐมนตรีสั่ง ไม่ ราชินีร้องออกมาโดยสัญชาตญาณ เสียงของเธอแหลมด้วยความตื่นตระหนก พวกเทพทั้งปวงเมื่อออกมาจากห้วงเวลาแห่งกาลเวลา ย่อมต้องติดอยู่ในห้วงเทพผูกบันตน แล้วจึงถูกผูกมัดกับผู้ที่เปิดห้วงเวลาแห่งกาลเวลาด้วยเลือด กลายเป็นทั้งเจ้านายและบริวาร แปลงร่างเป็นอาวุธอันสมบูรณ์แบบของราชวงศ์เพื่อพิชิตโลกภายนอกเมือง นี่เป็นข้อตกลงโดยปริยาย เธอเข้าใจกฎเกณฑ์ แต่เพียงชั่วครู่ก็ทำให้เธอต้องการยับยั้งมัน แต่ว่าความคิดอันใส่แปลกแล่นผ่านจิตใจอย่างรวดเร็ว เธอไม่ได้มีสายเลือดราชวงศ์ นี่เป็นสิ่งที่เธอเป็นผู้สรุปมาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ไม่มีทางเป็นเท็จได้ เธอไม่รู้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของชายหนุ่มในชุดคลุมสีขาวนี้แสดงออกมาได้อย่างไร แต่ถ้าเธอใช้สายเลือดราชวงศ์เชื่อมโยงกับเขา เธอก็อาจถูกเปิดเผยอีกครั้ง และปาฏิหาริย์ที่เธอเฝ้ารอคอยอย่างยากลำบากก็จะหายไป เธอต้องการยับยั้งทุกอย่าง แต่เมื่อมีเทพแห่งสงครามอยู่ตรงหน้า เธอจะทำอย่างไรได้ ผู้คนสองแถวในชุดคลุมสีดำกำลังเคลื่อนไหว ราวกับอาวุธที่ถูกดึงออกจากฝัก พวกเขารีบมารวมตัวกันที่เหวลึก พวกเขาบิดข้อมือและกางออก หยิบวัตถุต่างๆออกมา วัตถุเหล่านี้เปล่งแสงสะท้อนจากเพดานคาซองอันงดงามและมีสีสันบนเหนือห้อง ลวดลายบนเพดานก็สว่างขึ้นด้วย แสงลำหนึ่งพุ่งลงมาจากท้องฟ้า ทะลุผ่านห้องโถงทั้งหมด ก็เกิดเป็นโซ่ตรวนที่เป็นศูนย์กลางของชุดเกราะอันยิ่งใหญ่ ห้องนี้สร้างขึ้นเพื่อกักขังเทพที่โผล่พ้นเหวลึก ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ไม่มีเทพองค์ใดโผล่พ้นจากชุดเกราะเทพผูกมัดได้ ภายใต้ชุดเกราะ ร่างในชุดขาวปรากฏกายอย่างโดดเดี่ยวณชวนเคลื่อนไหวแล้ว 177 พระราชวังอันน่าตกตะลึง หนิงฉางจิวก้าวออกจากม่านแสง ภาพแรกที่เห็นคือหญิงสาวร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้ วิ่งเข้าหาเขา เขาครุ่นคิดในใจว่าจะผลักเธอออกไปอย่างไรหากเธอพุ่งเข้ามา โชคดีที่เธอคุกเข่าลงครึ่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็มองไปที่ชายผู้สูงส่งนั้น เขาสังเกตเห็นว่าภาษาของพวกเขาเทศจะเหมือนกับภาษาของโลกภายนอกเหวลึก นี่อาจเป็นอีกฟากของเหวลึกหรือไม่ อยู่ทางเหนือขึ้นไปในแดนรกร้างใต้นั้น ขณะที่เขากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ แสงลำหนึ่งก็พุ่งทะลุผ่านห้องโถง นายรัฐมนตรีถอยหลังอย่างเงียบๆอยู่หลังแท่นพิธี มองอย่างเย็นชา เขาสัมผัสได้ว่าเทพองค์นี้ดูแตกต่างออกไปบ้าง แต่เหวลึกก็มีชีวิตแปลกประหลาดเต็มไปหมด สิ่งมีชีวิตใดที่ปรากฏขึ้นก็เป็นเรื่องไม่แปลก ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เทพเลย แม้ว่าในอดีตชาติพวกเขาจะเปล่งประกายระยิบระยับ แต่ตอนนี้พวกเขาเพียงเป็นผู้รับใช้ที่ถูกกำหนดให้กลายเป็นอาวุธของราชวงศ์เพื่อพิชิตโลกภายนอกเมือง แต่ไม่ช้ารัฐมนตรีก็ขมวดคิ้วจนเกือบจะชนกัน เขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ชายหนุ่มในชุดคลุมสีขาวแตะพื้นด้วยนิ้วต้อ แล้วก้าวเข้าสู่โครงสร้างอันยิ่งใหญ่ เขาเหลือบมองเพดานอันงดงามเบื้องบน จากนั้นก็มองไปที่แสงที่เชื่อมโยงดวงวิญญาณ แล้วเดินต่อไปโดยไม่หยุด แสงที่สาดส่องลงมาบนตัวเขา ราวกับแสงอาทิตย์ธรรมดา แม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่สะบัด เขาเคลื่อนไหวอย่างอิสระผ่านห้องโถง สายตากวาดมองฝูงชนอย่างช้าๆ ราวกับเต็มไปด้วยความสงสัย
องค์หญิงผู้คุกเข่าอยู่บนพื้น มองเขาด้วยสีหน้าตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อ ทรงพลังเหลือเกิน ทุกสิ่งที่ผ่านมาล้วนเป็นเพียงอาวุธไร้อารมณ์ นี่คือเทพเจ้าที่แท้จริง รัฐมนตรีมองเขาเดินช้าๆ ผ่านขบวนทัพ ขบวนทัพค่อยๆ สลาย หายไปตามฝีเท้าของเขา นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ต้นกำเนิดของเขาคืออะไร ดังเช่นบุคคลสำคัญในเมืองตวนเจีย คานเซียงตั้งสติได้ทันท่วงที และออกคำสั่งว่า ขบวนทัพดาบ ร่างในชุดคลุมสีขาวดำ ราว10กว่าร่างเชื่อฟัง ปรากฏกายราวกับภูตผีทั้งสองข้าง พวกเขาล้วนเป็นยอดฝีมือชั้นยอดในเมืองตวนเจีย หลังจากคันเซียงออกคำสั่ง แสงสีขาวก็ฉายวาบออกมาจากแขนเสื้อ แสงเหล่านี้คือสายทานพลังดาบ ใสดุจน้ำพุ พลังดาบของบุรุษนั้น ตรงและทรงพลัง ขณะที่พลังดาบของสตรีนั้น พุ่งทะยานขึ้นราวกับริบบิ้นหลากสีสัน ทั้งสองประสานกันราวกับดอกบัวสีขาวที่เบื้องบน โดยมีชายหนุ่มในชุดขาวเป็นศูนย์กลาง ฮันนิงฉางจิ่วชะงักไปเล็กน้อย มองดูพลังดาบที่กำลังใกล้เข้ามา เขาไม่เข้าใจว่าในครั้งแรกที่เผชิญหน้ากัน พวกเขาถึงต้องต่อสู้จนตาย ภายในร่างกายของเขาคัมภีร์กระบี่กล่าวอย่างโอหังว่า รูปแบบกระบี่นี้คงสืบทอดกันมาตั้งแต่ 700-800 ปีก่อน สมัยนั้นผู้คนฝึกฝนวิชาดาบราวกับแต่งบทกวี นิยมแรงบันดาลใจตามธรรมชาติ และแสวงหาความงามอันสมมาตร ซึ่งนำไปสู่เทคนิคดาบอันฉูดฉาดแต่ใช้การไม่ได้ข้าคิดว่าพวกมันคงสูญหายไปหมดแล้ว หลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่บนฟ้าและโลกเมื่อ 500 ปีก่อน แต่ข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นพวกมันที่นี่ ขณะที่มันกล่าว นิงฉางจิ๋วก็ก้าวไปข้างหน้า เขาเหวี่ยงกิ่งไม้ที่เหี่ยวเฉาที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวฟาดมันไปทางด้านหน้าของรูปแบบกระบี่ พลังดาบสีขาวที่กระจัดกระจายราวกับลูกศรขนาดเล็ก พุ่งชนและแตกกระจายกลางอากาศ แปลเปลี่ยนเป็นเงาพลังดาบสีขาวราวกับหิมะ ฮันนิงฉางจิ่วมองไปยังกิ่งไม้ที่เหี่ยวเฉา กิ่งไม้ที่เปลี่ยนไปด้วยกฎแห่งกาลเวลา แสดงให้เห็นถึงพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เขาจินตนาการไว้ รูปแบบกระบี่ดูเหมือนจะเปราะบางอย่างยิ่ง รัฐมนตรี สงครามมองหนึ่งฉังจิวเดินไปยังประตูพระราชวังด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป เขาคือผู้ทรงพลังที่สุดในเมืองแตกสลาย รองจากองค์ราชา เขาจะไม่ยอมให้ใคร หรือวิญญาณใดเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของราชวงศ์อย่างเปิดเผย นายกรัฐมนตรีไม่ได้ถือดาบ แต่ใช้วิชาจิตวิญญาณพิเศษ ฮั่นเน่งฉางจิ่วมองเขา ใต้ฝ่าเท้าของท่านนายกรัฐมนตรี ม่านแสงสีฟ้าคลี่ออก มีจุดแสงสีขาวราวกับหิมะระยิบระยับ กลุ่มดาวเหล่านี้คือกลุ่มดาวที่ในตำนานที่หายไปจากท้องฟ้าของเมืองแตกสลายมานับศตวรรษ อย่างไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีได้ศึกษาคัมภีร์แห่งดวงดาวอย่างขยันขันแข็งมานานหลายทศวรรษ ในที่สุดก็ได้จัดเรียงตามบันทึกในคัมภีร์และปรับให้เป็นของตนเอง ทุกย่างก้าวที่หนึ่งฉางจิ่วเดิน ทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนแปลงไปในทันที เขารู้สึกราวกับได้ออกจากพระราชวัง และถูกดึงเข้าไปในพื้นที่แยกต่างหาก ที่ดวงดาวนับถ้วน คือศัตรูที่พลัดพรากมานานไกล แต่สำหรับเหน่งฉางจิ่วผู้ที่เคยสัมผัสประสบการณ์ที่เมืองทุ่งบัวมาก่อนแล้ว วิชาลับของที่นี่ยังดูพื้นฐานอยู่บ้าง องค์หญิงรู้สึกประหม่าอย่างมาก เมื่อเห็นชายหนุ่มและวิญญาณโสมหายวับไปในอากาศ เขารู้ดีว่าวิญญาณโสมนั้นทรงพลังอย่างไร แต่ไม่นานดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยแสงสีขาวอีกครั้ง เส้นสีขาวสว่างขึ้นและถีกออกต่อหน้าต่อตา จากนั้นชายหนุ่มในชุดขาวก็เปรียบเสมือนเมฆที่พัดมาจากหุบเขา กลับไปยังห้องและเดินออกไป เขาเดินผ่านเธอไปราวกับสายลมที่พัดผ่าน องค์หญิงเช็ดน้ำตา อยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ชายหนุ่มก็ไม่หยุดและเดินออกไป หยุดเขา วิญญาณโสมก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลัง เลือดไหลทะลักออกมาจากปาก ชี้ไปที่ร่างของเหน่งฉังจิวที่กำลังจากไปอย่างโกรธเกรี้ยว เหน่งฉังจิวรู้สึกว่าวิญญาณโสมนี้ทรงพลังมาก แต่กิ่งท้ายเหล็กของเขาแข็งแกร่งเกินไป และบังเอิญเป็นอาวุธต่อต้านเวทมนต์ของเขา หลังจากวิญญาณโสมออกคำสั่ง คนอื่นๆก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อฟัง องค์หญิงมองดูอย่างหมดทางสู้ เมื่อร่างในชุดคลุมสีขาวดำเคลื่อนผ่านไป เธอหันหลังกลับ ภาพเบื้องหน้าฉายแสงจากด้านหลัง แต่เธอกลับจ้องมองด้วยตาเบิกกว้าง ไม่ยอมพลาดแม้แต่รายละเอียดใด เธอเห็นเด็กชายถือต้นไม้เหล็ก คือดาบศักดิ์สิทธิ์ เขาทำลายดาบขององคลักษ์ราวกับเศษเหล็ก ฟาดลงบนพื้นอย่างสง่างามอย่างหาที่เปรียบได้ ไม่มีใครในห้องนี้คู่ควรกับเขา แม้แต่มหาเสนาบดีก็ยังตกอยู่ใต้คมดาบของเขา นี่คือเทพในตำนานผู้สามารถนำพานครแตกสลายกลับคืนสู่ดินแดนได้ แต่ทำไมเขาแม้แต่จะมองมาที่ฉัน ฉันต่างหากที่เป็นคนเรียกเขามา เมื่อเห็นเด็กชายกำลังจะออกจากห้องโถง มหาเสนาบดีคิดอย่างสิ้นหวังว่า กษัตริย์ต้องเข้าแทรกแซงจริง ๆ หรือ เดี๋ยวก่อน ทันใดนั้น องค์หญิงก็ร้องออกมา เด็กชายที่ยืนอยู่หน้าธรณีประตูก็ชะงักไป เขาหันกลับมามองพวกเขา แล้วพูดว่า ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเจ้า ใจดีมาก หญิงสาวคิดในใจ ก่อนจะพูดว่า เออ ท่านพ่อเจ้าขา ท่านชื่ออะไร ฉันเรียกท่านมา ดูฉันสิ ฉันไม่ใช่พ่อของเจ้า เด็กชายเหลือบมองเธอแล้วหันหลังเดินจากไป หญิงสาวรีบกระโดดขึ้นวิ่งไล่ตามเขาไป พยายามกวาดจากขาเขา แต่เขาหลบได้คล่องแคล่ว เธอพลาดเป้า ล้มลงบนพื้น เงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พูดว่า ท่านพ่อเจ้าขา ท่านเพิ่งมาใหม่ไม่มีที่ไป ทำไมท่านไม่มาพักที่บ้านฉันล่ะ บ้านฉันสวยมาก แม่ฉันเพิ่งเสียชีวิต มีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง ฉันทำความสะอาดให้ท่านได้ ท่านช่างกตัญญูจริงๆ เน่งช้างจิวกล่าวหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง หญิงสาวรับคำชมนั้นไว้ เธอลุกขึ้นทันทีแล้วพูดอย่างน่าสงสารว่า เออ ฉันเป็นคนเรียกเธอมา เธอสวยมาก เธอควรทำตามกฎใช่ไหม แม่ฉันตายแล้ว ฉันเสียใจมาก ตอนนี้ฉันต้องอยู่คนเดียว เธอคือครอบครัวเดียวของฉัน เธอทิ้งฉันไปเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม สิ่งที่หญิงสาวไม่รู้ก็คือ ข้างทางชายหนุ่มที่ดูสงบนิ่งคนนี้ มีเสียงสองเสียงที่คอยเร่งเร้าเขาอยู่ตลอดเวลา เด็กหญิงคนนี้ร้องไห้งอแงเล็กน้อย แต่เธอก็ดูโอเคในฐานะผู้มีโอกาสเป็นไปได้ ทำไมเราไม่รับเธอเข้ามาล่ะ วูเฮอ เธอพูดถึงหลู่จ้าเจียมาตลอด แล้วตอนนี้เธอก็หลงสาวน้อยน่ารักคนนี้เล่า ฉันสนับสนุนให้อาจารย์หนิงแต่งงานกับองค์ชายมาตลอด แน่นอน ในเมื่อเราเพิ่งมาที่นี่ และไม่มีที่ไป การอยู่บ้านท่านสัก2-3 วันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ตาม หลู่จ้าเจียไม่รู้ ฝ่าบาทเองก็ไม่ทราบ ถึง เน่งฉางจิวสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเอ่ยถามว่า ท่านชื่ออะไรคะ หญิงสาวรู้สึกดีใจกับคำถามนั้น แต่พอคิดดูแล้วก็พบว่าชื่อของเธอค่อนข้างแปลกและธรรมดา อารมณ์ของเธอจึงหม่นหมองลงไปเล็กน้อย เธอกล่าวว่า ฉันชื่อเสี่ยวเสี่ยวหลี่ค่ะ